โอเคนะครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับนะวันนี้อยู่กับผมเองนะครับ Train Channel นะครับ วันนี้ก็จะมาทำคลิปแจกโค้ดรีสแตทนะครับ โค้ดรีสแตทนะ โค้ดทุกโค้ดเลยนะ อันนี้เป็นโค้ดรีสแตทนะ Uncle นะครับนะ โค้ดนี้ก็ KIARU นะโค้ดรีสแตทนะ วันนี้โค้ดรีสแตทนะ ใส่กันได้นะ โค้ดนี้นะ เดี๋ยวผมจะขึ้นด้านล่างไว้ให้นะ ต่อมาเป็นโค้ด เป็นโค้ดของเลเวลคูณ2นะครับ จะมีเวลาจำกัดนะโค้ดนี้นะ โค้ดนี้จะมีเวลาจำกัดนะครับ นี่นะโค้ดนี้ ต่อไป อันนี้ใส่ให้หมดเลยนะครับ จะได้ประมาณ2ชั่วโมงครึ่งนะครับ จะได้ประมาณ2ชั่วโมงครึ่งนะ ต้องใส่ทั้งหมดนะ อันนี้ต่อมาเป็น นี่ไทย TANTAIGAMING ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกนะ ต่อไป นี่โค้ดนี้ ต่อมาเลยนะ ต่อไปกันเรื่อยๆเลยนะ โค้ดนี้จะเป็นโค้ด ยาวนิดนึงนะ โอเค โค้ดนี้ไปกันเยอะๆ ไป โค้ดสุดท้ายนะครับ UPDATE11 นะ แล้วก็เข้าใส่เสร็จแล้ว แล้วก็ จะได้เพิ่มอะไรวะ mastery คูณ2ของเลเวลนะ แต่ผมใส่ไปหมดแล้วไง ผมเลยไม่ได้ใส่นะ ใครที่ใส่แล้วให้กด try ไปนะถ้าถูกก็จะขึ้นว่าซัก ขึ้นว่าสำเร็จอะประมาณนั้นอะ เสียงอาจจะดังนิดนึงนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมเบาเสียงให้ เดี๋ยวผมฟาร์มให้ดูสักตัวแล้วกัน ยังลงดันไม่เสร็จนะ ก็ต้องหาเพื่อนลงดันอยู่นะครับนะ ก็สำหรับใครที่ดูคลิปนี้ครับ อยากลงดันก็กดติดตามนะครับ ผม stream ตอนไหนก็ลงดันตอนนั้นนะ stream ตอนไหนก็ลงดันตอนนั้นนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ